ไปอ้อมๆอยู่หน้าบ้านเฮา
พอจะมาถึงบ้าน เฮียนเศรษฐีผู้มีมังเนโน
พี่น้องมาเนี่ย
ตระกูลเพิ่นมั่งคั่ง
ผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
เฮียนนั้นกะใหญ่โต
กำลังสิพากันไปธุระ
มองเมืองบ้านเพิ่นกะหลังโกโก้สมสื่อผู้มียศ ลาคำเอ้ยเฮานี่มาขอนบนอบพระกายขันขอนอม
ผู้ใดล่ะบัดนี้
มันต่อกันมากคือแมงเมาอย่างนี้
พอเศรษฐีเอ้ย แม่เศรษฐีเอ้
โอ้
ย
ย ใจขาดตายซะเนาะ
ขอเนถอนขันขอเข่าเนถอน
ขอเขา
ขอเข่า
ขันขอเข่าบ่ได้ขอเงินจักสามสอบเนถอน
โอ้
ปาด มาขอคักขอเนี่ยแท้เดี๋ยวนี้
ขอเทียเดี๋ยวให้มันมีโลด
มันโอ้ยขอกันนี่แม่มัน
เป็นขอ
ถ้าขออะไร
มันกะสิมีอีหลีล่ะขอปาน
ขอหลายโพดเว้ย
แม่นคุณแม่ค่ะ
อันให้คอยถามดู
ถามอย่าง
ตุกคอยกำลังสิพากันไปธุระพวกเจ้าสมัครขัดแท้
เอา
อะไรบ้านจะบ้านใสหนิว่ามาต่อมาไว้ไว้
อันมาตะบานหน้าตาล
บ้านหน้าตาล
บ้านหน้าตาล
ตำบลหน้าตาล
ตำบลหน้าตาล
มีอยู่ติ
อำเภอหน้าตาล
หน้าตาล
จังหวัดหน้าตาล
ห่วย มีแต่ตาลตาลตัวนี้
มาวางสั่น บ้านอันนี้มัน มันมีอยู่ที่บ้านนั่นนี่
อืม คุณคุณคุณจะเท่า
โอ้ อุ้ยพี่เศรษฐี
ฮะ
นี่พี่บ้านเก่าเจ้าตัวนั้นคันว่าบ้านหน้าตาลนะนะ
ห่วย บ้านเกิดข่อยตัวนั้นเท่า
ว่าแม่นโคตรเงาเจ้าตายบ่ละติถามข้าวหาพี่หาน้องเจ้าเบิ่งในเปียงเจ้าบ้านตั้งแตะโดนบ่กลับขึ้นไปบ้านจักเทื่อ
อัน พ่อใหญ่
พยายหามจังไหนให้เนี่ย
ห่วย
อ่ะพระท่านเด็กข้าเรียกทหารอยู่
อันเอาเอา ขั้นว่าเจ้ามาตั้งแต่บ้านหน้าตาลเจ้าหูจักคนผู้หนึ่งบ่
เอาผู้ใดล่ะ
ชื่อว่า วีระบุญไหม
วิรบุญ
แม่น
บุญมันก็มีหลายบุญเด้บุญคุ้มเหนือก็มีคุ้มใต้ก็มีตะเวนออกก็มีเจ้าเสียบุญใด
บุญที่เมียเพิ่นชื่อว่าสุวรรณาน่ะแหม
เฮ้ย เว้ยมันก็ซื้อยี่พอยี่เมียเขาเถอะล่ะ อันนั้นเจ้าจังไหนเจ้าหูจักกับเพื่อน
ไว้บ่หูจักจังได
มันต้องเว้าถือข้อกันเนี่ย
ข่อยนี่เป็นอ้ายไส้แท้ๆของเราเด้อเด้
เจ้าเป็นพีวิรบุญ
ใช่ใช่ใช่
ไว้โอ้ยถ้าท่านกับเป็นผู้อื่นผู้ไก่ต้นนี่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 ลูก
ใช่ใช่
นี่ยัง
พ่อวิรบุญลูกเมสุวรรณนาอะไรเนี่ยเนี่ย
ฮะ ลูกวิรบุญที่นี่
เมนเหมือนกันเนี่ย
เว้ยหลานข่อยตัวสนิ
ลาลา
หลานหลาน
พ่อพี่น้องมาแล้วล่ะ
คือลูกปู่แม่มาผู้จบผู้งามแท้ฮะนี่
อันพี่เศรษฐี
อัน ว่าจังได๋เถอะ
พี่น้องเจ้าอีหลีติพี่
แม่นพี่น้องข่อยเด้นี่นี่หลานข่อยนี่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 
ฮะ อัน อันอันเรื่องอาวิรบูลมันติ
แม่น
อ้าว อันมันกับบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลกันล้านหลานล้านอีหลีจังซั่น
แม่นแล้วล่ะ มาพี่ล่ะมาพี่ ขึ้นมาขึ้นมา ตัวซื้อว่าจังไดเท่า
ผู้ใดล่ะคะคุณแม่
พี่น้องพอเจ้า
ผมชื่อวีระพงษ์ครับ
แล้วในนี่ซื้อว่าจังได
ของเราอย่างขึ้นหนาดิ
ซื้อ ซื้อแววตา
ลูกน้องไส้แล้ว
อีหลาชื่อแววลีค่ะ
แล้วดีโอ้ยหลานข่อยจะดีเท่าเออพอดีละ
อันหลานกับพ่อดีละพี่บ่ยากบ่ยาก คือประคองอีเวล
แม่น
พอดีละแนะนำให้ฮู้จักกันกับลูกเฮาสันตัว
กับลูกสาวคนสวยของเรา
ไอ้นายไอ้นาง นี่ลูกชายแม่ได้สองคนไอ้ลูกฮู้จักกันไว้ลูกฮู้จักกันไว้
สวัสดีค่ะ
อันนี้กับลูกสาวแม่ได้ลูก
เออ
มา
ลูกสาว
จักกันไว้ลูก
มาดีกันซะ
มัสกาตีลูกหลาน
โอ้ย ความสวัสดีของซุ่มสูนะเอากองเอาเยอะไว้บังหันละค่ะ
บอกมัน
แม่นบ่ดังละ
แม่นละเอ้ยกล่องอ้อยอไว้หันหลังบอกมัน
คือบอกจังสั่นละบัดนี้
คือว่าจังสั้นลูก เอาเอาเอามาก็ดีล่ะคันว่าเป็นพี่เป็นน้องกันน่ะ
จ้า
โอกาสดีนะที่ท้องแล้วแววเอ้ย มื้อนี้แม่ป้าน่ะว่าสิพาเอ้ยมาสกาตีเอ้ยวาสนาไอ้เพชรนภานี่เข้าไปคัดเลือกเนื้อคู่อยู่ในเมืองในวังพุ่น
แม่น
ก็พอดีเลยอีหลามาไปนับกันนี่ล่ะลูก
ว้าคุณแม่คะ
ไปนำกันเบิดเนี่ย
ฮะ
ไปจังได
คุณแม่เสียให้เสียเสียให้ซุ่มนี่ไปนั่ง
เอา
คุณแม่
ไปนับกันนี่ล่ะลูกไหนๆก็มาแล้วสันนี้แม่ว่า
อย่ายอมเลยบ่ได้บ่
สิ สิให้อีเวลเนี่ยนะไปน้ำมันสกาตี
แม่น
อืม
คุณแม่คะคุณแม่คิดได้จังไหนคุณแม่บ้างหนามันดูค่ะคุณแม่คะ
เป็นหยังลูกใส่ลูกแม่เบิ้งลูกเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
จัดการมันเลย
คุณแม่คะหน้าตาขี้ลายขี้เล่ปานนี้คุณแม่สิว่าอยากอายไทยบ้านไทยเมืองเขาบอกค่ะคุณแม่คุณแม่คะถ้าเกิดว่าเข้าไปในเมืองในวังนี่ ขายหน้าบ้านเขาด้วยค่ะมันสีใสไม่ยังอ่ะสุสีแดงนะผู้ให้ปานนี้อย่าไปไกลค่ะคุณแม่โอ๊ย
เออ
นี่ติลูกคนผู้ให้
ความจนสิติดเฮา
ถอยออกมาถอยออกมา
จะว่าผู้นี้ผู้ให้
ชุดสีแดง
ผู้ให้อีหลีสิซ้ำใด
ชุดสีแดงว่าเป็นข่อยจี
โอ้ย
ยังว่านี่ล่ะเอ้ย
คุณแม่คะ
คุณคุณแม่ป้าคะ
ว่าจังไหนล่ะคุณลูก
เอาจังซี่ค่ะอันว่าให้น้องอินอินอีฉันไปก็ได้หรอกค่ะเพราะว่าน้องอีฉันนี่มันผู้ให้
เออว่าสั่น
เออ
ค่ะ
มันโหดตัว
เบื้องหน้าน้องฉันเนี่ยคุณน่ะหัวกะล้าน
อืม
อืม
เอวกะลีบ หน้าผากกะโหนก
มันโหดตัว
มีหนำซ้ำมันใส่สูทแดงมันคือจังคุ้ยนี่แหละค่ะ
โหดตัวดีคุณแม่คะแต่ขนาดตัวมันเองมันยังโหดตัวไม่ต้องให้มันไปดอกค่ะคุณแม่
จะว่าไปหลายก็นั่นลูกมันกระทบแม่
อืม
คุณแม่คะเอาจังสี่ซะค่ะให้อีเวลนะมันอยู่หลับใส่คุณพ่อคุณแม่ให้มันเห็ดกับข้าวกับน้ำซักผ้าซักแพร่
ฮะ เออ ก็ดีได้ล่ะ
เออ
ที่สำคัญค่ะคุณแม่คะ
อันไหนลูก
ให้อีเวลเนี่ยซักเกงในมาสกาตีแล้วก็ซีมือมาทันซักอยู่ค่ะคุณแม่
บอกไปทั่ว
ว่า
เพชรนภาบ่ทันได้ซักเดี๋ยวนี้แม่
เอาละ อย่ามัวแต่พากันเถียงกันอยู่เด้
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาขั้นจังสั้นดีล่ะลูก
อืม
มาเมื่อยเมื่อยนี่ไปอาบน้ำอาบท่าเต้ามีแห้งกินข้าวกินน้ำสักก้อนลูกจังไหนจะค่อยว่ากันไหมพี่ไป
แม่น ไป
ไปล่ะไปนี่หมองอยู่แล้วเฮาวันนี้พ่ออดตายดอก
ไปเสร็จไป
ไปลาไป
วันนี้